ต่อไปนะครับข้อ
ครับ
แปด การรับงานแล้วก็ขั้นตอนของการเป็นมืออาชีพนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับนี่ตรงนี้เลยรับบีฟนะครับ
อืม ครับ อืม
เสนอไอเดียทำสคริปต์ถ่ายแล้วก็ตัดต่อส่งงานลงโพสต์แล้วก็สรุปผล
ครับ สรุปผล
อ่ามันเป็นยังไง workflow นี่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งปันจากสิ่งที่เราได้ทำจริงๆเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยขั้นตอนของการทำงานเนี่ย day one จนถึง สามสิบ เฮ้ยมันมันมีนัยยะสำคัญ
อืม มี
มีนัยยะสำคัญ
นะครับมาลองดูกันนะครับ
มาดูกันนะ
อันแรกเลย
คือ day one เนี่ยเรารับบีฟก่อน
รับบีฟก็คือการที่เราคุยกับลูกค้าเนาะ
สินค้าคืออะไร อ่าคุยกับลูกค้านะครับ
รับความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการจะให้
อ่า ใช่
คลิปเนี่ยออกไปในแนวทางไหน
เป็นยังไง
ต้องชัดเจนเรื่องอะไรพูดเนี่ย
อ่า
พูดถึงอะไรสินค้าอะไร
จุดขายคืออะไรนะ
ใช้งานยังไง จุดขายต้องการให้เราแบบ
อืม
เอ่อ สื่อสารด้วยจุดขายไหนบ้างอ่า
อืม
เป็นแนวไหนนี่อันนี้ต้องมาคุยกันตั้งแต่ต้นเลย
ครับ อ่าใช่
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดเจนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวทำงานต่อไปอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะแบบยากแล้วยากแล้ว
อ่าใช่
ถ้าเกิดชัดเจนแรกนี่ไปต่อได้
ก็ ชัดเจนก็จะเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะคุยผ่าน
อ่า
ไลน์ หรือว่าอีเมลก็ได้
ได้นะครับ
อ่าก็ถ้าใครมี ไลน์ Official เนี่ยก็จะดีเพราะว่าบางทีเนี่ยมันยกเลิกข้อความไม่ได้ด้วยนะ
ครับ อ่า
อ่าไม่ได้เป็นหลักฐานไง
จะได้เป็นหลักฐานได้
อ่า
ส่วนอีเมลเนี่ยก็จะเกี่ยวกับแบรนด์ที่เป็นของ Official ต่างชาติ
เออ
ที่เข้ามาอย่างเป็นแบบแบรนด์แบบ
ใช่ใช่
ดี เจ ไอ
อืม
ต่างๆที่แบบว่าเป็นของ Official ติดต่อมานี่ก็จะคุยกันผ่านอีเมล
ครับ อืม เออพูดถึง ไลน์ เนี่ยเสริมให้นิดนึงแล้วกัน
ครับ เออฮะ
เรื่องของการตั้งชื่อเนาะเออถ้าใครที่แบบจะ
อืมโอ้โห อันนี้
เออเป็น influ เนี่ยควรจะตั้งชื่อ
สำหรับ วัยรุ่น
ครับ
ต้องบอกเลย
อืมอืม
จำเป็นจริงๆนะครับ
ใช่
พยายามตั้งชื่อและภาพโปรไฟล์เนี่ย
อืม
ให้จดจำง่าย
เออ
อ่านง่าย
ขอให้พิมพ์ได้ง่ายเลย
search ง่าย คือเวลาเวลาพูดถึงปุ๊บแล้วสามารถ search ได้เลย
อ่าอ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดไปเป็นตัวเป็นแมงเป็นการ์ตูนเป็นดอกไม้เป็นอะไร
อืม
คือบางทีมันสื่อสารยาก
ครับ
แบบไลน์คุณไลน์อะไรครับ
อ่า
อ่า
ดอกไม้สองดอกครับ
ดอกไม้สี ดอกไม้สีเหลือง
<chuckles>
underscore ตามด้วยแมลงปีกเต่าทองสามตัว
อ่า ครับอืมอืม
โอ้โห อันนี้ยากเห็นไหม
ยาก
เห็นไหมว่าการที่จะแบบคนจะติดต่องานมันยากแล้ว
เออ
อันนี้จริงๆไม่ใช่แค่ชื่อไลน์นะ
ครับ
จะเป็น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่า
อืมอืม
ชื่อเนี่ยมันค้นหาง่ายส่งง่ายและเขาสามารถพิมพ์ได้
เออเออ ครับ
มันจะดี
จะดีมากๆใช่ครับใช่
ต่อทั้งแบรนด์แล้วก็ตัวเองเลยนะครับ <laughs> จำเป็นอันนี้ อันนี้ฝากไว้
เออ
วันนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ
เออ ใช่
เจอกันเวลาติดต่อแบบคนที่เป็นนางแบบ
เออเออ
อะไรเงี้ย แล้วไปเจอแบบ
โอ้หาไม่เจอเลยนะชื่ออะไรเนี่ย <chuckles>
หาไม่เจอเพราะว่า ชื่อแบบใส่ตัวสัญลักษณ์ประหลาดเยอะเกิน
เออ ตัวยึกยือนะอ่า
อ่าครับ
นะก็นั่นแหละนี่ฝากไว้นะนี่เป็น trick นะทุกคนนะก็ลองไปปรับใช้นะครับอ่ะมา
นะครับ ทริค
day one อีกอันนึงนะครับ day one เสนอจริงๆรับบีฟกับเสนอไอเดียเนี่ยอาจจะเป็นวันเดียวกันก็ได้
อ่ะอยู่ที่ว่าจบไหม
อ่า ความเร็วของของเราเท่าไหร่
นะครับ อ่าความเร็วของเรานะครับ
ครับ
เสนอไอเดียลูกค้านะครับเสนอไอเดียก็มีอะไรบ้างอยู่ที่ว่า
ครับ อ่าทำ storyline ไหม
เกริ่น story ไปก่อน
อ่า
นะคร่าวๆถ้าเกิดว่า storyline ได้
ครับ อืม
ก็ค่อยมาลงลึกกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะทำอะไรแบบไหนที่ไหนบรรยากาศสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเนี้ยมีใครนางแบบเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่
อ่า อืม อ๋อเสื้อผ้าเป็นแบบไหน
ถ่ายกลางวันกลางคืนถ่ายตลาดถ่ายสินค้าหรือถ่ายข้างนอกหรือข้างในสตู
เออเสนอไปเลย
อ่าเสนอไอเดียไปถ้าพอสรุปตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับอ่ะ
อ่า ใช่ ก็จะมาทำสคริปต์กันแล้ว
เริ่มทำสคริปต์แล้วเริ่มลงรายละเอียดมากขึ้น
เพราะว่า ทำสคริปต์เนี่ยถ้าเอาสคริปต์มาก่อนเนี่ยไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวเผื่อแก้เผื่อแก้
อ่ะ ไม่ได้ ทำสคริปต์จบเสร็จอ่าขอนางแบบขอเป็น นายแบบนะครับอ้าวลืมดู
<laughs> เปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายอ้าว
อ่าก็อาจจะเป็นแบบสินค้าสำหรับผู้ชาย
เออต้องคุยให้เสร็จก่อนต้องคุยให้เสร็จก่อน
เออนะครับถ้าทำสคริปต์ไปแล้วเป็นไง
โอ้ย
เสียเวลา
รื้อทั้งหมดเลย
นะครับรื้อหมดเลยเพราะนั้นนะครับทำไอเดีย storyline เรียบร้อยนะโครงสร้างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาทำสคริปต์
อ่า อ่า ครับ อืม สคริปต์เนี่ยต้องมีการแยกซีนด้วย
อ่ะ เริ่มให้มันละเอียดขึ้นแล้วนะครับ
อ่าให้มันละเอียดนะภาพตัวอย่าง
นะครับแยกซีนมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่ามีภาพตัวอย่างที่
ครับ ครับ
มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเราก็ต้องไปหา
อือฮึ
ภาพประกอบ
ครับ
อาจจะวาดเป็นสเก็ตมือหรือว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้ก็สั่ง
อ่า
gen
อ่า
นะครับ gen ภาพประกอบไปเลยแต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีนะครับ
ได้เลย ครับ
ควรจะใกล้เคียงกับวิดีโอที่เราจะทำด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็สำคัญคืออย่า overclaim
อ่า
คือแบบบางทีแบบ story ภาพไปแบบโอ้ย
โอ้ยสวยอลังการ
อลังการมากแล้วเราทำตามนั้นไม่ได้เนี่ย
เออ ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ดี
โอ้มันอาจจะเสียเครดิตเราได้
นะครับ ควรจะนะครับให้ใกล้เคียงกับในสิ่งที่เราจะทำจริงๆว่าเสนอไปประมาณนี้อ่ะภาพเป็นประมาณนี้
อืม อืม ครับ
มุมมุมนี้นะครับโดยกำหนดเสียงพากย์
อืม
ไปด้วยสคริปต์ว่าพากย์ยังไง
อ่า
อารมณ์ไหน
ครับ
เสียงตื่นเต้น
อืม
เสียงสงสัยโอ้ถ้ามียิ่งดี
เออดีเลย
นะครับกำหนด
นะ
ภาพนะครับจุดขยายด้วย
จุดขยายจุดขยายคืออะไรครับเอาแว่นขยายไป
นะ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไม่ใช่ครับ
<laughs> จุดขาย
กำหนดภาพจุดกำหนด <laughs> ตัดปึ๊บ
<laughs>
กำหนดภาพจุดขาย
อ่า
นะครับว่าตรงไหนที่จะเป็นจุดขายของ
อ๋อสินสินค้าหรือว่ารีวิวนั้นๆใช่ไหมอืม
อ่า ใช่ตรงนี้แบบเน้นเรื่องอะไรจุดขายคืออะไรนะครับ
อืม ก็มีคำแนะนำก็คือ ทำสคริปต์เนี่ยผ่าน Google Sheet
อ่าได้
เพราะว่าเวลาเราส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าสามารถคอมเมนต์แล้วก็เราก็ไปแก้ไข
ครับ อือฮึ
มันก็จะเห็นพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยมัน real time
อ่าพร้อมกันเลยใช่ครับใช่นะอ่ะต่อมานะครับเขาเรียกว่า
นะครับอืม
day เซเว่นละโอ้โห
ครับ
day เซเว่นนี่ข้อสี่นะ
ครับ
ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่ออันเนี้ยกำหนดวันนะครับแล้วก็นัดนักแสดงอ่าอุปกรณ์ฉากแสงไฟไมค์นะครับต้องพร้อมเลยนะครับ
เรียบร้อย พร้อมเลยนะครับไปก็คือมันต้อง
ตรงเนี้ย ใช่
ให้ทุกอย่างเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
แต่ว่าคุณต้องเผื่อนะ
อา
เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเวลากำหนดงานถ่ายเนี่ยอยู่ประมาณสาม
อืม ครับ
ชั่วโมง
เออ
เราจะต้องกำหนดบวกลบนี้เผื่อแก้ไขหรืออะไรไม่ได้ตามประสงค์
โอ้
บวกไปอ่ะ
ต้องด้วยนะ
บวกไปก่อนชั่วโมง บวกไปท้ายชั่วโมง
เออ ๆๆ เออ
อันนี้คือบวกอย่างน้อยนะ
อ๋อ
ถ้าบวกอย่างมากจริงๆผมตีทั้งวันเลย
อืม
สมมติว่าถ่ายบ่ายเนี่ย
ครับ
เซตละสายๆต้องเซตละ
อืม
บ่ายก็ต้องอยู่ที่ว่าอาจจะก็สมมติว่าก่อนที่แสงหมด
ครับ
อันนี้จำเป็นที่ต้องก่อนแสงหมดเพราะว่ามืดไปมันถ่ายไม่ได้แล้ว
อืม อือๆ อืม ๆ
นะครับ ลองดูดีๆเพราะว่าการที่จะกลับมาแก้ไขหรือว่าออกมาออกกองแบบนั้นอีกอ่ะ
ครับ อืม
มันมีค่าใช้จ่าย
อา
ถ้าเกิดว่าเซตได้แล้วมันจบ
อา
ภายในที่เราเซตเอาไว้
ครับ
อันนี้จะเป็นการควบคุมของเรื่องต้นทุนได้ดี
อืมๆนะ
นะครับไปลองไปดูดีๆเรื่องนี้
ตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีมือถือแล้วก็กล้อง
อืม
อันนี้ก็
อ่ามือถือแล้วก็กล้อง
เซตไว้เลยนะครับแล้วก็
นะครับอะไรบ้าง
Google Drive เอาไว้สำหรับการส่งไฟล์ให้กับตัดต่อเนาะ
อ่ะฮะ
อา อันนี้ก็คือแบบเตรียมให้ดีหรือเป็น
เตรียมให้ดี
external ก็ได้อะ เป็น external เป็นไฟล์
ถ้าเกิดว่าไปส่งถึงมือ
ครับ
นะครับ หรือว่าอาจจะทีมตัดต่ออยู่อีกที่ไกลๆแต่ว่า
เออ
footage มันเยอะมาก
อืม
อยู่ที่ว่าอาจจะส่งไอรอนไปก็ได้
external ทั้งอัน
อ่า ก็ไม่ว่ากันนะ
เพราะว่า Google Drive กว่าจะดาวน์โหลดเสร็จ
อ่าถ้าถ้ามันเยอะ
เออนะ ใช่ครับ
อ่าแล้วแต่เลยนะครับ
อ่ะ ต่อมานะครับ อ่ะ day เก้า นะครับ day เก้า
ครับ
โอ้ ทำงานมา เก้า วันแล้วนะ
อืม
ข้อ ห้า นะครับ ส่งตรวจนะครับ ส่งตรวจก็คือส่งให้กับลูกค้าดู
ส่งให้ลูกค้าลูกค้า
แคปชั่นเป็นยังไงนะครับ ถามว่า เออ แคปชั่นตรงนี้เพิ่มได้ไหมของลูกค้ามีอะไรนะครับแล้วก็
อืม อ่าข้อความถูกต้องไหมตัวคลิปเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า กำหนดวันเวลาที่จะโพสต์ให้เรียบร้อย
อ่าจะโพสต์ตรงไหนนะครับ ที่จะต้องแก้ไขเนี่ย
อ่า
อันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ อันนี้เราจะทำงานผ่าน Google Drive นะครับก็ส่งให้ลูกค้าดู
อืม นะครับ ส่ง ส่วนปกติเนี่ยเราก็จะส่งเป็น draft
นะ ครับ อ่า
ตัดต่อเสร็จเนี่ยเราจะส่งไป draft หนึ่งก่อน
อ่าส่งส่งผ่าน
มีอะไร
ไลน์ ได้ไหม
ส่งผ่านไลน์ได้ไหม อยู่ที่ลูกค้าต้องการความละเอียดแค่ไหน
อืม
ถ้าต้องการแค่ดูแบบดูภาพรวมแล้วก็ความถูกต้องเฉยๆเนี่ย
อืม อืม
อาจจะส่งผ่านไลน์อาจจะได้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบเฮ้ยขอแบบภาพละเอียด
อื ม อา
อัน่นี้ต้องอัพนะครับอัพ
อืม
อัพขึ้นคลาวด์
อัพขึ้นให้ดูได้เลยเนาะ
แอร์อัพขึ้นให้ดูไปเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มาดูว่ามีอะไรแก้ไขไหม แต่ส่วนใหญ่นะเราก็จะส่ง
อา
draft หนึ่งไปก่อน
อืม
นะครับ มันมีแก้ไขอยู่แล้ว
อืม
อาจจะมีเพิ่มเติมที่ลูกค้าอาจจะแบบอยากเห็นภาพที่มันเสร็จก่อน
ครับ อา
ลูกค้าอาจจะนึกบางอย่างออกที่จะ
ครับ
เพิ่มเติมหรือให้ใส่
อืม
อันนี้มีแน่นอน
ก็จะได้แก้ไขกันตรงนี้แหละนะครับ
จะได้ไขตรงนี้เรียบร้อยนะครับ
อา เออตรงนี้ก็ต้องระบุนะ
ระบุอะไรเรียบร้อย
เผื่อแบบว่าลูกค้ามีแก้งาน สามารถแก้ได้กี่ครั้ง
กำหนดไปด้วยนะครับว่าสามารถแก้ไขได้กี่ครั้ง
เอออันเนี้ยจะได้ <laughs> จะได้เป็นมืออาชีพนะ
ไม่งั้นแบบว่า บางที่แบบ
เออ
สิบครั้งไม่จบ
สิบ ครั้ง
นี่มันเป็นต้นทุนเราด้วย
เออใช่
ต้องบอกลูกค้า ลูกค้าจะได้อาจจะแบบว่าอ๋อรู้ว่าอ๋อโอเค แก้สองครั้ง
อืม
ก็จะได้ดูแล้วก็สั่งแก้มาแบบรอบเดียวกัน
อารอบเดียวเลย
นะครับ การทำงานจะได้ง่าย ไม่งั้นแบบการแก้ไปเสร็จ
อา ครับ
แล้ว export มาแล้วได้กลับไป
อืม
แก้ใหม่จุดใกล้ๆกันเนี่ยเออยังมันทำขั้นตอนงานมันมันทำให้เสียเวลาเยอะ
อืม เออ นะ
อ่ะ
อ่ะ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ
ครับ
day สิบเอ็ด ละ โอ้โห เกือบเกือบจะจบแล้วนะ
อ๋อ นะครับ
โพสต์คอนเทนต์ตั้งเวลานะ
อืม
อ่า โดยใช้แพลตฟอร์มของเรานั่นแหละนะครับ
อ่า
จะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็โพสต์ได้เลยนะครับ
นะถ้าเราต้องตั้งเวลาเราจะลงสดก็ได้
อ่า อ่ะ
นะครับลงสดก็ได้ถ้าเกิดว่าเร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 าตั้งใจจะลงสดหรือสะดวกแบบนั้นหรือถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ อืม ครับ อ่า ตั้งเวลาก็ได้
เรา ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้า
ครับอ่า
ต้องอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาจะต้องการให้ลงตอนไหน
ครับ
สินค้าเปิดตัวอะไรเมื่อไหร่
อืม
อย่าไปลงก่อนถ้าเปิดตัววันที่สิบเอ็ดอย่าไปลงวันที่สิบไม่ได้นะ
เออ เฮ้ย ไม่ได้นะ เพราะว่าบางเจ้าเขามีเซ็น
ไม่ได้นะ มีการมีการเซ็นเอ็น
เซ็นสัญญาอ่า
ดีเอ นะครับมีบางอย่างมันเป็นแบบตัวเปิดตัวเนี่ยห้ามห้าม
อ่า ห้ามเลย
ข้อมูลออกไปก่อน
ใช่ครับ
อันนี้จะโดนปรับ
ใช่
อันนี้อ่วมเลยนะเพราะนั้นต้องดูสัญญาดีๆนะครับลงตอนไหนลงเมื่อไหร่เช้ากลางวันเย็นเปิดตัวสี่โมงไปลงคลิปตอนเช้าเรียบร้อยเลยนะ
ใช่ อ่า อืม โอ้ เรียบร้อยเลย
ไม่ได้นะห้าม
สิบล้าน สิบล้านบินไปละ
ห้าม ค่าปรับนี่คือแบบแต่ละแต่ละอันนี่
อ่า ใช่
เยอะนะครับเยอะนะ
เยอะเลย
อ่ะ
นะ
สุดท้ายมาสุดท้าย
คือบางคนเนี่ยนึกว่า สิบเอ็ด วันเนี่ยจบละ
อ่ะ
จริงๆงานเรายังไม่จบนะ
อ่ะ
งานเราเนี่ยจะไปถึงวันที่รายงานผล อ่าคือแล้วแต่บางเจ้าบางเอเจนซี่
ครับ อือ
บางเจ้าเนี่ยก็อยากให้เราแบบเออลงงานปุ๊บ แล้วก็ส่งหลังบ้านวันนั้นเลย
อ่าสามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆนะครับในวันที่เราอ่านลงแล้ว
อ่า อ่า ครับ
มีการแบบแคปหน้าจอนะครับว่าลงที่แพลตฟอร์มอะไรบ้างนะครับหน้าตาเป็นยังไงอันนี้สามารถแนบแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลย
ใช่ ได้เลย
ลูกค้าของเจ้าอ่ะโอเคลงงานเสร็จเรียบร้อยก็สามารถที่จะพร้อมจ่าย
อืม ใช่
หรือจะมีในกรณีที่อาจตกลงกันไว้ว่าอ่ะโอเคลงเสร็จแล้วนะครับรายละเอียดที่ส่งไปแล้วจะสามารถนะครับตั้งเบิกได้
ครับ อืม อา
เมื่อไหร่
ใช่
หรือจะเป็นบางเจ้าจะเป็นแบบขอมีผลด้วย
อา
อ่าวัดผล
ผลวัดผลการดำเนินงาน การโพสต์ไปแล้ว
อ่าสามสิบวันไปแล้วเนี่ยจะมาดูว่าเออประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
ถึงจะแบบเออตั้งเบิกจ่ายอ่าประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีจำนวนวัน
อา ใช่ครับ อืม
นะครับบางเจ้าก็จะต้องกว่าจะไปสู่กระบวนการในขั้นตอนที่แบบว่าเออเขาต้องไป
จ่ายจ่ายตังค์ให้เราใช่ไหม?
นะอ่าจ่ายตังค์ให้เราเนี่ยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแต่บางที่ก็อาจจะแบบเออรอสามสิบวัน
เออ อืม
บางที่อาจจะสามอ่าสี่สิบห้าวันหรือจะไปที่หกสิบวันนะครับอยู่ที่ขั้นตอน
อา อือฮึ อืม
ต่างๆนะครับก่อนที่เขาจะดำเนินการทีเนี้ยอันเนี้ยเราก็ต้อง
ใช่ คุยกับแบรนด์ให้ดีคุยกับ
คุยกันตั้งแต่แรกก่อน
อ่า ลูกค้าให้ดี
เพื่อที่เราเนี่ยจะได้วางแผน
อืม
ว่าในระหว่างนี้เอ้ยโอเคมันก็ต้องใช้เวลาอันนี้เราต้องเราต้องสำรองจ่าย
เออ จะมีสำรอง มีรายได้จากทางอื่นไหม?
หรือต้อง ต้องเพียงพอนะที่จะอยู่ในการ
อา
<laughs> ในการใช้ชีวิต
<chuckles> ในการใช้ชีวิตให้รอดปลอดภัย
เอาไหวไหม นะครับถ้าเรารู้พอวางแผนดีจริงๆเราสามารถรับได้
ครับ อา
นะแต่บางคนแบบว่าไม่ไม่ได้วางแผนแล้วคิดว่าเฮ้ยโอ้ยไม่เอานานเกิน
อืม ครับ อืม
นะครับแต่จริงๆไหมว่าหกสิบวันเนี่ยถ้าเราคำนวณดีๆ
อืม
มันแป๊บเดียวแหละเพราะว่าเราก็ทำงานไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับประมาณนี้
ครับ
นะครับอ่ะลองไปเช็คแล้วก็
ลองไปเช็ก
การที่เราเป็นคนทำงานที่ professional
อืม
แน่นอนว่าทำงานเสร็จส่งอะไรให้ครบนะครับในสิ่งที่แบบผู้ว่าจ้างต้องการ
อ๋อ ใช่
หลักฐานในการที่ลงเมื่อกี้เนี่ยที่บอก
เออ ๆใช่
นะครับต้องการอะไรบ้างส่งให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องรอให้ตาม
เออ ใช่
นะไม่ต้องรอให้ตามมาทวงไม่ต้อง
คือสังเกตง่าย ๆ ถ้าหากว่าเอ่
ค
เอเจนซี่ที่แบบลงงานปุ๊บจ่ายปั๊บเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเขาอ่ะไม่ไม่ได้เครดิตยาวนานใช่ไหมแสดงว่าเราจะต้องแบบถ่ายรูปตัวคลิปวิดีโอ
อ่าฮะ ครับ
นะแล้วก็วันที่ลงให้ชัดเจนส่งไปเลย
วันที่ นะครับมีอะไรส่งลิงก์อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่าใช่
อันไหนได้ก็ทำรายละเอียดส่งไปเลย
หรือถ้าแบบเอเจนซี่ที่จ่ายไวหน่อยแสดงว่าเขาอ่ะเอ่ออยากจะได้อาจจะหนึ่งวันสองวันแล้วก็ดูหลังบ้านอ่าเราก็แนบตรงนั้นไป
ครับ อ่า อ่ามันจะอาจจะต้องการแค่นั้น
อ่า หรือถ้าสามถ้าสี่สิบห้าวันเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าเขาอยากจะดูตัวคลิปของเราอ่ะสามสิบวันแล้วผลเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ อืม
สามสิบวันปุ๊บไม่ต้องรอให้เขาตามละ
อ่า
ถ่ายข้างหลังบ้านให้แล้วก็แนบเป็นไฟล์ไปให้ได้เลย
ประมาณนั้น
อ่านี่ก็ถือว่าเราจะกลายเป็นมืออาชีพด้านอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
ครับ ไม่ต้องรอให้ตาม
ใช่แล้วนะครับใช่แล้ว
นะครับจัดการให้เรียบร้อย
ใช่แล้ว